ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีทำความสะอาดหัวฉีดของปรินเตอร์นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ให้มาที่ Start นะครับ แล้วก็มาที่ Device and Printer ครับ
ไม่รู้ครับ
แป๊บนึงนะครับ ก็ให้เลือก printer ที่เราใช้นะครับ ผมใช้ Canon เอ็ม พี สองแปดศูนย์ นะครับ ก็ให้เลือก Printer Property ครับ มาที่การบำรุงรักษานะครับ ให้เลือกทำความสะอาดอย่างละเอียดครับ แล้วก็เลือกว่าจะทำเฉพาะสีดำหรือสีทั้งหมด อ่ะ
อืม
ผมเลือกเฉพาะสีดำแล้วกัน โอเค ได้
อืม
เอ่อ ใกล้เต็ม
อืมแต่ว่าสี
อ่ะ กำลังทำความสะอาดครับ รอสักครู่นะครับ
โอเค ก็จะไปเลย เรียบร้อย
ก็รอให้ อันนี้จะพิมพ์ลายหัวฉีดออกมาด้วยก็ได้ครับ แต่ผมไม่ต้องการนะครับ ผมกดยกเลิกไป
เดี๋ยว
ให้ทำความสะอาดอย่างเดียว ก็รอให้จนเสร็จนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ